Hey yo, what's up guys? My name is Beam นะฮะวันนี้นะฮะบีมจะมารีวิวนะฮะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตัวหนึ่งนะฮะที่นะฮะบอกได้คำเดียวว่า perfect มากๆ เป็นอะไรที่บิมอยากได้ที่สุดและวันนี้บิมก็ได้สิ่งสิ่งนี้มานะฮะเพราะว่าสิ่งสิ่งนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ช่วยในการซ้อมกอล์ฟของบีมและเป็นเครื่องมือในการนะฮะ สอนนักเรียนอีกด้วยนะฮะเพราะว่าตัวนี้นะฮะบอกได้คำเดียวว่านะฮะ คุ้มมากถ้าได้มันมานะฮะนั่นก็คือชะแดนนะฮะ อันนี้นะฮะก็คือนะฮะ Swing Caddie นะฮะรุ่นนะ SC 200 plus นะฮะคือเป็นอะไรคนอาจจะงงเอ๊ะหน้าตาเหมือนสมาร์ทโฟนนะคะชื่อดูแปลกๆนะคะตัวนี้นะฮะเป็นนะฮะเครื่องวัดระยะนะฮะเครื่องวัดระยะเกี่ยวกับกอล์ฟนะฮะ คือต้องบอกว่าตัวนี้บอกได้คำเดียวว่าคุ้มมากนะคะสำหรับคนที่ต้องการอยากรู้ระยะตัวเองนะและสามารถมี target ในการซ้อมได้ดีด้วยนะคะอ่ะนี่คืออยู่ในซีลยังไม่ได้แกะเลยนะบิมเพิ่งได้มานะคะสำหรับตัวนะ Swing Caddie ตัวนี้นะคะจะเป็นของประเทศเกาหลีใต้นะคะซึ่งบอกได้คำเดียวว่าคุ้มจริงๆถ้าได้มันมาโอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงทุกคนเดี๋ยวบีมขออนุญาตไปแกะก่อนนะคะว่าด้านในจะเป็นอย่างไรนะเพราะบิมดูนะรีวิวจากต่างประเทศมาแล้วแบบ ของต้องมี ของต้องซื้อเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาแกะกันไป โอ้เห็นแต่ในรีวิวแบบต่างประเทศ ของจริงนี่มันเลิศจริงๆนะฮะอู้กล่องดูดีสุดๆอ่ะ โว้ว อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าคู่มือนะคะคู่มือนะคะโอ้ my god ของจริงเครื่องใหญ่มาก นี่คิดว่าเล็กกว่า Note 10 นะอ๋อจริงๆคือ iPhone 6 เลยค่ะ iPhone 6 เลยไม่ใช่ iPhone 6 เลย iPhone เหมือนรุ่นแบบiPhone 10 อะ ทุกคนมันแบบ ใหญ่มากทุกคนเธอได้นี่นะทุกคนโอ้โหให้ดูก่อน มันใหญ่มากทุกคนคือฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลสั่งข้าวหน่อยอะไรเงี้ยเฮ้ยมันเป็นเหมือนมือถือเครื่องนึงเลยอะเอาจริงๆใหญ่มาก คุณพระ ใหญ่อะไรเบอร์นี้อ่ะนี่มีขาตั้งด้วยนะทุกคนพามๆโอ้เลิศ แต่มันใหญ่มากนะคะ โอ้ my god โอ้มีรีโมทด้วยมีรีโมทด้วยนี่นะคะมีรีโมทด้วย รีโมทนี่ใหญ่กว่ารีโมทไอ้นี่อีกอะ รีโมทที่มีไว้ดู AIS Box อีกอะ ใหญ่มากนะคะทุกคนใหญ่มาก โอเคเดี๋ยวเรามาดูโดยรวมของเครื่องก่อนนะคะเครื่องก็หน้าตาเป็นแบบนี้เลยเหมือนสมาร์ทโฟนเลยนะคะนี่ก็มีความหนาประมาณหนึ่งนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นที่ใส่ถ่านตัวนี้เป็นใส่ถ่านนะทุกคนไม่ได้ชาร์จแบตนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นปุ่มพวกแบบปุ่มโหมดปุ่มพวกขับสตาร์ทอะไรแบบนี้นะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบ บิมว่าน่าจะเป็น volume แบบเปิดเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะคะ คือตัวเนี้ยมันสามารถที่จะสั่งการด้วยเสียง ก็คือเวลาสมมติเราตีออกไปใช่ไหมคะ สมมติระยะ 230 มันก็พูดเลยว่า 230 อะไรเงี้ย yard อะไรอย่างนี้เลย ประมาณนั้นเลยนะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาใส่ถ่านกันก่อน แต่ก่อนอื่นก่อนใด ขออนุญาตแกะด้านหน้าก่อน เอาจริง ๆ นะ สามารถไปติดฟิล์มกระจกได้เลยฟิล์มกระจกโทรศัพท์อะเราก็ติดได้นะ เอาจริง นี่เดี๋ยวเราลอกก่อนพามพามโอเค เรามาแกะถ่านกันนะฮะ ส่วนถ่านนะฮะจะใช้ 4 ก้อนนะคะ เป็นถ่านนะฮะ 3A นะคะ 4 ก้อนนะคะบิมก็จัดมาแล้วนะคะสำหรับแกะไม่ออกสำหรับถ่านนะคะ ก็จัดมาแล้วเตรียมพร้อมเวอร์เอาจริง เดี๋ยววันนี้คือวายวายเดี๋ยวเอาเนี้ยบีมจะได้วันนี้จะได้ไปใช้จริง ๆ เลยกับนักเรียนของบีมนะคะ ใส่ถ่านแป๊บนะคะ เอาจริงๆนะ ยังไม่รู้วิธีการใช้ด้วยซ้ำแต่เดี๋ยวมาเรียนรู้กันพร้อมๆกันนี่แหละ เรียบร้อยค่ะ ใส่ถ่านแล้วเรียบร้อยนะคะอ่ะเวลาเปิดปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้ค่ะ เปิด ปริงโอ้ยแสงจ้า High ใช่ปะ <laughs> High นะฮะ แล้วก็อยู่เฉยอ่ะ นี่ทุกคนมันก็เป็นขึ้นประมาณนี้นะ เนี่ย อันนี้ก็คือยังไม่มีระยะใด ๆ นะคะ ก็คือขึ้นเป็น0ยาร์ดอยู่นะคะ carry ก็คือตัวนี้บอกอะไรบ้างนะคะ จะมีบอก carry carry คืออะไรนะคะ carry คือระยะนะคะระยะ carry ของเราคือระยะที่เป็นจุดตกอะสมมติว่าบิมตีได้250 แต่จุดตกอาจจะประมาณสัก 240 อ่ะ ประมาณนี้ คือระยะที่เราตกนะคะส่วนระยะเด้งอ่ะ นั่นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ต่อไป swing speed นะคะ ก็คือ swing speed นะคะ ก็คือความเร็วระหว่างหัวไม้นะคะ กระทบกับลูกนะคะ หัวไม้ก็คือหัวเหล็กอะค่ะ กระทบกับลูก อันนี้คือความเร็วนะคะของหัวไม้นะคะ ball speed คือความเร็วของบอลที่ออกไปนะคะ แล้วก็ smash factor นะคะ ก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไร เหมือนเป็นการเข้าบอลนะคะ จังหวะการเข้าลูกนะคะ คือแบบมีแบบค่าเปอร์เซ็นต์ประมาณไหนนะคะ นี่นะคะ แล้วก็อาจจะให้ทุกคนดูอย่างนี้เลยดีกว่านะคะ อันนี้ก็คือเป็นระยะจุดตกนะคะ carry นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นที่บิมบอกไปนะคะ ก็คือ swing speed นะคะ แล้วก็ ball speed อันนี้ก็จะเป็นระยะ smash factor นะคะ อันนี้ก็จะเป็นให้เลือกเหล็กได้ด้วยทุกคน อันนี้คือ i7 ก็อาจจะเป็นแบบว่า iron 7 ก็คือเหล็ก 7 นะคะ คือสามารถเลือกขับได้ สามารถเลือกไม้ได้ว่าเราอะตอนนี้กำลังสวิงที่ไม้อะไรนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะคือ loft angle นะคะ ก็คือเป็นองศาของไม้นะคะ เราสามารถแบบ เราก็จะประมาณนั้นนะคะ เลิศอะทุกคน และจะบอกว่านะสำหรับตัวนี้นะคะ คือ เวลาที่เราใช้เนี่ยนะคะเราไม่จำเป็นต้องสวิงตีลูกด้วยนะสำหรับบางคนที่มีพื้นที่แล้วพอเหวี่ยงนะคะเหวี่ยงไม้ได้เนี่ยสามารถที่จะตั้งเอาไว้แล้วก็เหวี่ยงไม้เพื่อวัดค่า speed ของตัวเองได้อีกด้วยนะคะเหมือนเป็นโหมด practice นะคะซึ่งเป็นโหมดแบบฝึกฝนน่ะไม่ต้องไปตีลูกก็สามารถรู้ speed ของตัวเองได้นะคะแต่ถ้าตีลูกนะคะมันจะขึ้นจุดระยะ carry ตรงนี้นะคะ ซึ่งเหมาะสำหรับการที่คนเนี่ยอยากที่จะรู้ระยะของตัวเองนะเวลาเราไปออกรอบนะเวลาเราไปแข่งนะคะสำหรับบีมเนี่ยเอื้ออำนวยสำหรับบีมมากหนึ่งเพราะบีมก็ยังเดินสายแข่งอยู่นะคะแล้วก็2ก็คือเอาไว้สอนนักเรียนด้วยเพราะว่านักเรียนน่ะบางคนอาจจะต้องไปออกรอบต้องรู้ระยะของตัวเองนะคะถึงจะไปออกรอบอย่างมีประสิทธิภาพนะฮะโอ้ my god ถือว่าดีมากนะทุกคนแล้วก็เวลาตั้งนะคะเวลาตั้งเนี่ยนะคะจะตั้งนะอยู่ห่างจากลูกเนี่ยประมาณ เมตร20ถึงเมตร50นะทุกคนนะคะเพื่อที่จะแบบเป็นเซ็นเซอร์จะได้จับได้นะคะเวลาเราสวิงนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรีโมทซิ รีโมทนี้เขามีฐานให้เราไหมอะ ไม่น่าจะมีนะถ้าเครื่องไม่มีรีโมทไม่น่ามีให้นะแต่ความจริงคือมันเปิดยังไงก่อน เปิดยังไงก่อน ไม่รู้มันเปิดได้ไหมอะเดี๋ยวอยากรู้อะมันรู้มันมีเปล่านะ อ๋อมันมีฐานมาให้แล้วทุกคน นี่ทุกคนเห็นปะ มันมีฐานมาให้แล้วนะคะเราสามารถกดเปลี่ยนทุกคนดูหน้าจอบิมนะ อ่ะ นี่เห็นปะมันเปลี่ยนโหมดได้เห็นปะปึ๊บปึ๊บ มันมีโหมดอะไรบ้างโหมดนี้คือโหมดฝึกซ้อม practice นะคะ ต่อไปเป็นโหมด target คือหมายความว่าเราตั้ง target เอาไว้เลยว่าเราจะตีระยะเท่าไหร่นะคะสมมติเราอยากตีระยะ135อย่างเงี้ยเราก็ต้องเลือกนะคะว่าเราจะตีเหล็ก7ได้ระยะ135ก็คือเป็นการตั้ง target ว่าแบบสรุปแล้วเหล็ก7เราตีระยะประมาณไหนนะคะ ต่อไปเป็น approach ตึ๊ดๆอันนี้ก็คือเหมือนกับว่าเป็นโหมดนะคะเป็นโหมดสำหรับแบบ ฝึกซ้อมการ approach ก็คือการที่แบบตีขึ้นกรีนอะไรอย่างเงี้ยเป็นการตีเข้าหาแบบเข้าหาธงเข้าหาเป้าหมายประมาณนั้นนะคะ ซึ่งแบบเอาจริงๆมันเลิศมาก บอกเลยว่าเลิศมากนะคะอ่ะ loft angle เดี๋ยวเรามาเลือกดูดีกว่าว่าอันนี้คือเป็นเหล็ก7อยู่ใช่ไหมบีมอยากที่จะเปลี่ยนเหล็กใช่ป่ะ ก็ไปที่นี่ทุกคนให้ดูรีโมทก่อนบีมให้ลืมดูรีโมท เนี่ย รีโมทก็จะมีบอกเนี่ยมีทั้งหมดกี่เหล็กกี่เหล็กกี่เหล็กมีเหล็กอะไรบ้างนะคะเลิศมากเลยเราไม่ต้องมานั่งไล่ๆทุกคนสมมตินะว่าอย่างอันนี้เป็นเหล็ก อันนี้อย่างเงี้ยอันนี้เหล็ก9ทุกคนนี้เหล็ก9เดี๋ยวบีมกดคำเหล็ก9ปุ๊บหน้าจอเปลี่ยนเป็นเหล็ก9เลยเหล็ก9ไปปิ้ง อ่ะนี่ทุกคนเห็นปะพอกดเลข9ปุ๊บมันก็เปลี่ยนเป็น i9 คือ Iron 9 เลข9ลดอ่ะ พอเปลี่ยนเหล็กปุ๊บนะคะองศามันก็จะเปลี่ยนให้ด้วยทุกคนโอ้ยแสงมันจ้าจุงเอาใหม่นะนี่เห็นป่ะเปลี่ยนองศาให้ด้วยสมมติบีมเอาเป็นเหล็ก5ปุ๊บเห็นป่ะเหล็ก5มันก็เปลี่ยนเป็นองศาให้เลยเป็น56องศาอันนี้มันอาจจะกลับหัวนิดนึงด้วยความกล้องมันแบบสวอปแบบนั้นนะคะ ไม่ใช่65ผู้ผิด26องศานะคะ26องศาก็คือเป็นหน้าไม้26องศานะคะวัดจากพื้นนะคะ ดีมากเลย pitching pitching 45องศา sand wedge 56องศา เลิศอะทุกคนโอ้มีแบบเลือก driver ด้วย driver สามารถที่จะ driver เนี่ยมันเป็น 10.5 จริงๆ driver ของบีมัน 9.5 อันนี้อาจจะต้องปรับนะฮะ wood ก็คือ fairway wood 17 องศานะฮะ อันนี้ดีมากเลยอะจริงๆบีมรู้สึกมันเลิศมากนะคะ คือต้องบอกว่า คนที่คิดว่าตัวเองแบบต้องการที่จะรู้ระยะเอาไว้ฝึกนะฮะเพื่อแบบเป็นอะไรที่ ถามว่าข้อมูลรู้เยอะดีไหมมันก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีแล้วก็ดีนะคะแต่บางทีเราต้องรู้ว่าข้อมูลที่เรารู้ไปแล้วเนี่ยเราเอาไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไรบ้างแต่บิมบอกเลยว่าถ้าคนที่สำหรับต้องการรู้ข้อมูลนะคะแล้วก็ซ้อมอย่างมีประสิทธิภาพซ้อมอย่างรู้ระยะของคุณอย่างแน่นอนเนี่ยนะคะตัวนี้เป็นตัวช่วยได้ดีมากแต่ก่อนอื่นก่อนใดที่เราจะไปรู้ระยะให้อย่างมั่นคงนะคะวงสวิงต้องถูกต้องนะคะแล้วก็การซ้อมนะต้องมีความนะถูกต้องมีประสิทธิภาพในการซ้อมนะคะก็สำหรับใครนะคะที่สนใจนะอยากซื้อนะ Swing Caddie ตัวนี้นะคะสามารถนะเข้าไปดูในร้านที่ชื่อว่าซิมนะซิมกอล์ฟนะเป็นร้านขายนะของอุปกรณ์นะที่เกี่ยวกับการฝึกฝนกอล์ฟนะคะของแท้ 100% นะไม่รอของนานนะแต่ถ้าใครนะฮะสนใจอยากจะเรียนกอล์ฟนะเรียนกอล์ฟแบบถูกวิธีนะฮะตีวงสวิงอย่างถูกต้อง basic อย่างแน่นนะฮะก็ต้องนะฮะ ติดต่อบีมมาเลยนะคะสนใจนะสอบถามนะเพิ่มเติมสมัครเรียนนะฮะหรือว่าทดลองเรียนนะฮะบีมมีทดลองเรียนฟรีนะฮะบีมเป็นคนสอนเองกับมือเลยนะคะก็ถ้าใครสนใจเรียนนะคะก็สามารถติดต่อบีมได้นะคะแล้วก็สำหรับวันนี้นะทุกคนต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ตามคลิปนี้จนจบนะคะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้บีมด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะ thank you for watching ค่ะ